โย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tree เปิดคนเดียวแบบนี้ <laughs> แน่นอน <laughs> ไม่ได้แกล้งอะไรขนาดนั้น แต่วันนี้เราจะมาทำเมนูเชื่อไม่ได้ หลังจากที่ครั้งล่าสุดเราทำไปก็น่าจะพักใหญ่แล้วนะคะ อันล่าสุดที่เราทำก็คือหมูปิ้งเชื่อไม่ได้ หมูปิ้งยืด หมูปิ้งที่เป็นโมจิอันนี้ใครยังไม่ได้ดูกดเข้าไปดูได้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นไก่อากาศนะฉันมีทำเป็น playlist ไว้อะกดเข้าไปดูใน playlist เลยก็ได้สำหรับใครที่อยากดูเมนูเชื่อไม่ได้นะคะ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรไปรอดูกันนะคะ อีอีปกบอกเหมือนเดิม เมนูเชื่อไม่ได้ที่เราจะทำวันนี้พูดเลยว่า inspire by อันที่ทุกคนแท็กมาใน TikTok อย่างมากมายนะคะ ให้ลองทำเบคอนจากเปลือกกล้วย เออ แต่พูดตรงๆเช้งไม่กล้าใช้เปลือกกล้วยอ่ะ คือไม่รู้ได้ว่าเปลือกกล้วยมันผ่านอะไรมาบ้าง มันผ่านสมรภูมิอะไรมาบ้าง มันมียาฆ่าแมลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกไม่สบายใจที่จะกินเปลือกกล้วยอะนะคะ ก็เลยขอดัดแปลงปรับสูตรทำเป็นในสไตล์ตัวเองนิดนึงละกัน เช้งขอเปลี่ยนจากเปลือกกล้วยอะมาเป็นสิ่งที่คุ้นเคยหน่อยนั่นก็คือ แผ่นแป้งเวียดนามเดี๋ยวเอาให้ดู แผ่นแป้งเวียดนามนี่เราจะมาลองเปลี่ยนแผ่นแป้งเวียดนามให้กลายเป็นเบคอน อันนี้ที่ใช้เป็นสีใสนะทุกคน จริงๆก็มีอีกอันนึงเนี่ยเป็นสีน้ำตาลไม่รู้อันไหนจะ work เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ที่เราเคยทำไก่อากาศนะคะ เดี๋ยวลองสีขาวดูก่อน กลัวว่าอันนี้มันจะดำไปเดี๋ยวมันดูเหมือนเบคอนไหมอ่ะเอาสีขาวแล้วกัน ไปลองด้วยกันค่ะ มา มาเริ่มกันตัดแผ่นแป้งให้มันเป็นไซส์ประมาณเบคอนนะคะทุกคนก็กะกะเอาชิงจะไม่ใช้ขอบขอบนี่นะอีกโค้งๆนี่มันไม่เหมือนเบคอนคือมันไม่มีเบคอนที่มันเป็นครึ่งวงกลมนึกออกไหมก็จะพยายามเอาตรงนี้ออกไม่เอาไม่ใช้ ตรงเนี้ยมันประหลาดรูปทรงมันประหลาดนะคะเอาไว้ทำอย่างอื่นเราไปกินอย่างอื่นแล้วกันไปทำขนมอันประมาณนี้ได้ไหมเบคอนมันไซส์ประมาณนี้ได้ปะเนี่ยตัดมาอย่างเงี้ยหลายๆอันเดี๋ยวมาเจอกันและนี่คือเหล่าโอ้ <laughs> เหล่าเบคอนปลอมร่างแรกร่างแรกมันยังไม่เหมือนมันยังไม่ใช่ร่างแรกของเราได้ประมาณนี้เราจะพักเขาไว้ก่อนเราจะไปทำอุปกรณ์ที่จะทำให้เขาอะเหมือนเบคอนมากขึ้นอย่างแรกสิ่งที่จะช่วยให้น้องเขาเหมือนเบคอนมากขึ้นนั่นก็คือความเป็นรสชาติหมูเว้ยทุกคนเพราะอีเนี่ยมันเป็นแป้งเข้าใจไหมแต่เราจะต้องให้น้องน่ะแซงตัวว่าไม่ใช่แป้งก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นรสหมูอะใส่เข้าไปนั่นก็คือชันชานผงชูรส <laughs> รสดีก้อน อันนี้แอบใช้ไปแล้วหน่อยหนึ่งด้วยมันเหลือนะคะไอ้แป้งพวกนี้ก่อนจะใช้มันต้องเปียกน้ำก่อนใช่ปะปกติเราจะใช้น้ำเปล่าน้ำกินของเราเนี่ยทำให้แป้งเขาเปียกใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะไม่ใช้น้ำธรรมดาเราจะดัดแปลงเป็นน้ำรสหมูเพราะเราอยากให้เขาอะเป็นแป้งที่มีกลิ่นหมูไงเข้าใจไหมเออขอไปทำน้ำซุปก่อน ก่อนให้ดูน้ำซุปที่ไปทำมาให้ดูนี้แกยุงมันกัดเม็ดเท่าควายแป้งคันชีเป่งเลยก็ถ้าเกิดเช้งถ่ายคลิปไปเกาไปก็นั่นแหละนะทุกคนคันนี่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 คือน้ำซุปเจ้มจนเห็นสีปะจะให้ดูใกล้ๆจะเห็นไหมวะนี่คือน้ำซุปเจ้มจนที่พูดเลยว่าเจ้มจนมากๆของเรานะคะแต่ถ้าเกิดได้ยินเสียงโคมข้ามก็ไม่ใช่อะไรอีโฟมันใส่ลำโพงอยู่แล้วมันก็เอาหัวลำโพงออกมาไปโขกทุกอย่างสิ่งนะคะทุกคนนี่เราจะแบ่งน้ำซุปของเราอะเป็นสองถ้วยอย่าเรียกว่าน้ำซุปเลยคือมันเค็มมากเว้ยทุกคนคือเช้งทำแบบเข้มข้นมากๆเพราะว่าเราแค่จะป้ายบนแผ่นแป้งเนี่ยนิดเดียวเองไงอยากให้รสชาติมันแบบได้ความเข้มข้นนะคะพูดเลยว่าอันนี้ห้ามซดเด็ดขาดซดไปนี่คือแบบตุยเย่ ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงต้องแบ่งเป็นสองถ้วยนะคะให้ขึ้นภาพเบคอนขึ้นมา นี่เบคอนมันไม่ได้มีสีเดียวไงทุกคนมันมีเส้นที่แบบมันเป็นเนื้อหมูแล้วก็ไขมันใช่ไหมนั่นแหละเราก็เลยจะทำสองสีอันนึงอ่ะปล่อยไว้เป็นสีธรรมดาของเขาก็ได้เพราะว่าไขมันมันก็สีประมาณเนี้ยเนาะอันเนี้ยเราจะไปหยดสีผสมอาหารสีแดงนิดนึงให้มันกลายเป็นสีแบบเหมือนเนื้อหมูอ่ะเออเดี๋ยวไปดูนี่คือสีที่ได้มันอาจจะดูเข้มนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าเราใช้แบบแค่ทานิดเดียวอ่ะก็เลยผสมให้เข้มหน่อยอ่ะเพราะคิดว่ากลัวสีมันจะไม่ติดอ่ะนะมาลองดูไปพร้อมกันละกันมาส่วนอุปกรณ์ในการทำลายเบคอนนี่ กระดาษไขธรรมดาจะใช้เทคนิคเดียวกับเวลาเราแปะเทปแปะนิโต้อะแล้วก็ระบายสีแล้วแกะออกอะเออเดี๋ยวมาลองดูกัน นี่ เวียงร้องไห้เบคอนหนึ่งอันน่ะเราจะใช้อีแผ่นเนี่ยสามแผ่นประกบกันแล้วเจงจะทำเจงจะเอาอันเนี้ยมาปิดก่อนแล้วก็จะระบายสีสีแดงก่อนแล้วก็เว้นที่เหลือไว้เป็นสีอ่อนมาลองทำกันดูไม่รู้จะรอดไหมลองครั้งแรก นี่ได้หนึ่งแผ่นแล้วประมาณนี้แล้วก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งอะมาประกบลงไปแล้วก็จะทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเบคอนปลอมที่ฉันทาสี <laughs> นี่ฉันแอบไปตัดให้เขาไม่ตรงด้วยนะเพราะว่ามันไม่น่ามีเบคอนที่ไหนที่มันตรงแนวเปร่งขนาดนั้นนึกออกไหมนี่ฉันไปตัดให้เขางีงงอนิดนึงให้มันดูแบบไม่ตรงมีความ curve ๆเนี่ยเห็นนะแล้วก็ตัดปลายให้มันไม่เหลี่ยมเพราะว่ามันก็ไม่มีเบคอนที่ไหนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะนี่เดี๋ยวจะทำอย่างนี้อีกสักประมาณ สองสาม อันนะคะอันนี้ก็พักไว้ก่อน
A few moments later.
นี่คือเบคอนปลอมของฉัน อันนี้เหมือนมากเลยอ่ะ อันนี้อาจจะแบบสีผสมกันตีกันมั่วๆนิดนึง อันนี้ก็ได้อยู่ สองอันนี้ก็คือได้อยู่ นี่นี่คือเบคอนปลอมจากแผ่นแป้งเวียดนาม แต่มันยังไม่เท่านี้เว้ยทุกคน เท่านี้มันยังไม่ได้ เรามีขั้นตอนต่อไป ตอนนี้หน้าตาของเบคอนเราอ่ะมันใกล้เคียงแล้ว แต่จะทำกลิ่นกับรสชาติของเขาให้มันเหมือนเบคอนด้วย ความเบคอนมันจะมีความแบบกลิ่นแบบบาร์บีคิวนิดๆปิ้งๆไม่ไหม้เกรียมๆใช่ป่ะ ก็เลยจะทำเป็นแบบปรุงรสซอสเอามาหมักเขาด้วย ก่อนเออนะฮะในโกงใช้ซอสบาร์บีคิวจริงๆแล้วมันควรจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่น smoke อะที่แบบฝรั่งเขาชอบใช้กันอะแต่คือไม่มีเอาซอสบาร์บีคิวแทนกะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้มันมีพริกไทยนิดนึง เออที่สำคัญเช้งจะไม่ปรุงเกลือเพิ่มนะทุกคน เพราะว่ารสดีที่ใส่เข้าไปนั่นอะเค็มมากแล้วเว้ย มันเค็มเกินพอแล้วไม่ต้องปรุงเกลือแล้วนะคะเท่านี้แหละพอ อันเนี้ยเช้งเห็นฝรั่งเขาชอบทำกันเยอะมาก เวลาเขาจะปรุงรสเบคอนเขาจะใส่ maple syrup ฉะนั้นลอง maple syrup สุดท้ายคือสิ่งที่จะเอามาจำลองความมันของเบคอนนั่นก็คือน้ำมันมะกอก คนทุกอย่างเข้าด้วยกันเฮ้หน้าตาซอสก็จะสยองสยองประมาณนี้ แล้วคือเช้งเหลือน้ำอีรสดีนั่นนิดนึงอ่ะเช้งก็เลยเอามาเติมหน่อย ไม่จะเอากลิ่นหมู <laughs> จะเอากลิ่นหมูเพิ่ม คน และเดี๋ยวเราจะเอาไปทาลงบนน้องเขา นี่พอหมักแล้วสีเหมือนเบคอนยัง เหมือนเบคอนยัง ดูดิ ดูเบคอนดิ เหมือนไหมทุกคน เหมือนมากอะมันเป็นเบคอนเลยอะแต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนที่น่ากลัวมาก เป็นขั้นตอนที่มีโอกาสจะพังสูง ทั้งหมดนี่อาจจะกลายเป็นขี้ได้ในขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือเราจะต้องเอาเขาไปเข้าเตาอบทุกคน และต้องนั่งจ้องเลย เพราะว่ามันไหม้ง่ายมาก มันเป็นแป้งนะคะ แล้วเราต้องคอยเอาไม้จิ้มฟันอะมาจิ้มจิ้มจิ้มเวลาที่มันเป็นฟองอากาศด้วย ต้องคอยไล่จิ้มฟองเขานะคะ เพื่อความเนียนไปขออนุญาตเอาน้องเขาไปอบ นี่เอาน้องมาวางบนถาดอบเรียบร้อยพร้อมเอาไปอบแล้ว ไป go นี่คือสิ่งที่ได้ หยิบให้ดูดีกว่า อันนี้เหมือนมากอะดูดิ เหมือนเบคอนเกรียมๆอะดูดิแกมคือเบคอนเกรียมๆชัดๆเลยอะนี่ให้ดูชัดๆเลย เหมือนเบคอนเกรียมๆมาก อันอื่นอะอาจจะเกรียมหนักไปหน่อย <laughs> คือมันกะไฟยากถึงบอกแล้วมันอาจจะไม่ได้นะคะเนี่ย อันเนี้ยอันนี้ดูดำไปนิดนึงเป็นเบคอนที่เกรียมไปหน่อยแล้วก็มันมีฟองอากาศนิดนึง เห็นลายว่าเราอุตส่าห์ทำลายไว้ลายเขายังอยู่นะเว้ย แล้วก็อันนี้ร้อนสุดเลยอยู่ในสุด อันนี้ด้านนี้มองไม่ค่อยเห็นลายเท่าไหร่เพราะว่ามันมันๆนะคะ ด้านนี้ก็ยังมีมันอยู่ก็เป็นเหมือนเบคอนเกรียมๆถ้าเราเอาไปให้ร็อคชิมแบบนี้มันจะประหลาดมากอยู่ดีๆก็ทำเบคอนเกรียมๆมาให้ เดี๋ยวจะแซงทำเป็นแซนด์วิชแฮมเบคอนละกันแล้วไปให้ชิม แซนด์วิชเบคอนกรอบไป เอาไปให้ร็อคกินดีกว่า ดู react กันว่าร็อคจะรู้สึกยังไงกับเบคอนปลอม <laughs> น่ากินมากฉันยังอยากชิมเลยอ่ะ ทาดา แซนด์วิชเบคอน
ถือกล้องมาทำไมถือกล้องมาทำไม
แซนด์วิชเบคอนกรอบๆแบบที่คุณชอบกินเบคอนกรอบแบบกรอบ crispy อร่อย
ผมเชื่อใจคุณได้ไหมครับเนี่ย
เชื่อใจได้แค่เตรียมกล้องแล้วเฮ้ยมันไม่มีแมงสาบอยู่ในนั้นหรอกมันเป็นแซนด์วิชเบคอน
ก็ไม่มีอะไรดิ
ไม่มี
คือจะให้กินตอนนี้เลย
ใช
อ๋อโอ่เคกินอีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ต้องตอนนี้
อ่ากินกัน อืมกรอบจริงหืมก็กรอบเลย
เป็นยังไงอร่อยเปล่า
อืมอร่อยนะเช้งอร่อยอร่อยมากเลย
ลองชิมเบคอนไหมเนี่ยชิ้นแยกเนี่ย
อืม
ลองลองลองชิมเบคอนแยกดู
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ใช่เบคอนไหมเนี่ย
มันไม่ใช่เบคอน
อะไรอ่ะ
<laughs> มันคือแผ่นแป้งเวียดนามเว้ยฉันทำเบคอนเชื่อไม่ได้มาให้แก
ไอเหมือนอุ้ย
เซ็นเซอร์ให้หมดเลย
เฮ้ย
เหมือนป้าอยากรู้ว่าอยากชิมเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันมีรสแบบรสลมควันอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันมีเค็มๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ฮาวทำไม
เอาจริงๆลองกินดีๆมีรสหมูด้วย
กลิ่นก็เหมือนหมูเหอะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันใส่ผงชูรสรสหมูปรุงไปด้วย
ทำไงวะทำได้ไงวะ
รอดูคลิปกับคนดูเลยทำนานมากเมือกแตกเหนื่อยมาก
ที่ทุกคนมันอร่อยมากโคตรอร่อยเลย
จริงเหรอ
อร่อย
ขอชิมมั่งนะมันเหมือนปะ
เหมือนเหมือนมากเหมือนโคตรโคตร
อืม กลิ่นมันได้
อือหืออร่อยมาก
มันจะมีบางมุมอะที่เหนียวไปนิดนึง
และจะมีบางมุมที่มีขนหมาติดด้วย
ที่ผมเป็นขนอีแพงด้วยเหรอเฮ้ยขอโทษขนอีแพงอยู่ทุกที่เลยอะกินรวมในแซนด์วิชเป็นไง
ตอนนี้ไม่สนใจแซนด์วิชแล้วสนใจนี่อย่างเดียว
กินคนเดียวเลยเหรอ
มันอร่อยมากทุกคนมันโคตรอร่อยเลยเฮ้ยทำอีกบ่อยๆนะชอบ
เนี่ยเนี่ยล็อกมุมนี้เหมือนเบคอนมากเลยเว้ยเป็นเบคอนที่แกกินแล้วไม่รู้สึกผิดเพราะมันเป็นแค่แป้งอย่างเดียวไม่มีไขมัน
เฮ้ยแต่รสชาติมันอร่อยนะ
แต่มันมันขาดความมันนิดหน่อย
อ๋อใช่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 แต่คือถ้าไม่บอกก็คือไม่ได้เอะใจเลยมันเหมือนมากเลยอะดูนี่เราจะทำอย่างนี้ครับทุกคน
แกจะกินแต่เบคอนแล้วแกไม่กินแซนด์วิชฉันเหรอใจร้ายฉันรู้จะทำแซนด์วิชมา
อร่อยมากมันอร่อยมากมันเหมือนมากทุกคนสุดยอด
ฉันยังเอามากินเพลินๆเลยอ่ะ
หมูกรอบมาก
เหมือนเบคอนกรอบเบคอนทอดจริงๆอ่ะ
เหมือนมากอร่อยมากโหสุดยอดเลย
เฮ้ยทุกคนถ้าเกิดอยากกินเบคอนเล่นๆแต่กลัวอ้วนอ่ะนี่เลยเอาแผ่นแป้งนั่นแหละไปทำอ้วนน้อยลงหน่อยละกันแล้วก็กินน้ำตามเยอะๆผงชูรส
อันนี้มันจะไม่อ้วนใช่ไหม ทำไมอ่ะ กูรู้แล้วทำไมมันอร่อย <laughs> มันมีผงชูรสไงล่ะ
ผงชูรส มีรสดีรสหมูก็อยากให้มันมีกลิ่นหมูอ่ะ
อ๋อ อร่อยมากหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออว่าว่าผงชูรสปะวะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ของเรา น้องนมอร่อยมากทุกคน
เป็นไงให้กี่คะแนนตามปกติ
ให้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลยเหรออุ้ยสิบเอ็ดทุกเมนูเลยอ่ะ
เออ อันนี้ให้สิบเอ็ดจริงๆอันนี้มันสุดยอดแห่งความพีคมันสุดยอดมากๆ
แต่โอเคมีจุดพลาดนิดนึงเห็นความเป็นฟองๆแบบเบนโตะปะ
ไม่รู้กูตะกะกูไม่ได้สังเกตหรอก
คือเช้งอะอบไปแล้วเช้งเคลียร์ฟองไม่ทันบางอันมันก็แบบกลายเป็นฟองเหมือนเบนโตะนิดนึงนั่นแหละชอบกันเปล่า
ชอบมากครับชอบมาก
มีแต่คนบอกว่าคิดถึงเมนูเชื่อไม่ได้ไง เช้งก็เลยต้องจัดให้ นั่นแหละทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เช้งด้วยนะคะ เหนื่อยมากเอาจริงๆเมนูเชื่อไม่ได้เนี่ยเหนื่อยสมองเหนื่อยแรงมากแต่ก็สนุกใช่ไหม
ทำอีกบ่อยๆกูชอบมากเลย
<laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีไอเดียอะไรก็แท็กมานะจ๊ะ bye bye
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ครับเว้ยเฮลวันนี้
เฮ้ย โอ้โหเบคอนหมดจริงอะหมด
<laughs> เกลี้ยงเลี่ยนเตียน
เอาไว้ทดแทนเบคอนได้ไหม
ได้ได้เลย
จริงเหรอ
เนี่ยอร่อยจริง
โอเค high five บ้าบ้านิ้วกู กูว่าแล้ว
เจ็บไหมขอโทษ
เดี๋ยวดิ
ขอโทษ